มีโอกาสสร้างรายได้ได้หลายทางแต่รายจ่ายยังมากอยู่ งานยังวุ่นแก้ปัญหา ต้องคิดใหม่หาหนทางใหม่ๆงานจะสำเร็จ สวัสดีครับ มาพบกับผมอาจารย์ชัช ศิษย์โหรฟันธง วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มกันที่การเงิน คุณจะมีความขยันมุ่งมั่นหารายได้มีโอกาสสร้างรายได้ได้หลายทาง แต่สัปดาห์นี้เนี่ยจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวการจัดการเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินแต่คุณเนี่ยจะสามารถ จัดสรรและบริหารได้ดี ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน เนื่องจากดาวอาทิตย์เจ้าเรือนเงิน จรอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าครอบครัวและทรัพย์สิน ถึงแม้ว่าจะมีตำแหน่งเป็นนิจแต่ได้เกณฑ์ที่มั่นคง อีกทั้งดาวศุกร์ ตัวแทนของเรื่องการเงินจรเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงเรื่องเงินไม่มีปัญหาแต่ต้องบริหารจัดการให้ดีส่วนเรื่องของการงานตอนนี้งานจะมีปัญหา ให้คุณจะต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา ทั้งในเรื่องของลูกน้องทีมงาน รวมถึงการสื่อสารในทีมด้วยควรที่จะต้องหาหนทางใหม่ๆแนวทางการทำงานใหม่ๆแล้วงานของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จเนื่องจากดาวเจ้าเรือนงาน ตอนนี้เนี่ย จรเป็นเกษตรแต่ได้ตำแหน่ง ที่เป็นพินทุบาท จึงเกิดปัญหาขึ้นในเรื่องนั้นๆอีกทั้งดาวพุธดาวเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารและประสานงาน จรถอยหลังอยู่ จึงเกิดเหตุ ในเรื่องการสื่อสาร อาจารย์แนะนำให้ ใช้สีพึ่งอสุรินทราหูพยัญสุริยันจันทรา สีปากทุกวัน เวลาจะไปเจรจา พูดคุยประสานงานกับทีมงานลูกน้องหรือลูกค้า จะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก คนมีคู่ คุณมีเกณฑ์ที่จะห่างคู่คู่เดินทางไปต่างถิ่น หรือคู่ของคุณเนี่ยอาจเจ็บไข้ได้ป่วยได้ขอให้หมั่นดูแลรักษาน้ำใจกัน พูดจาติดต่อกันบ่อยๆรักของคุณจะได้ไม่ห่างเหิน ส่วนคนโสด คนที่คบอยู่ดูใจกันอยู่ช่วงนี้อาจจะหายหน้าหายตาไปบ้างแต่ไม่ต้องกังวลใจนะครับรักษาสัมพันธ์กันไว้ ความรักเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหา เนื่องจาก ดาวเจ้าเรือนคู่ ขณะนี้เนี่ยจรไปอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าห่างไกลดาวศุกร์ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งความรักจรเป็นเกษตรอยู่แปลว่ามั่นคงเพราะฉะนั้นความรักไม่มีปัญหานะครับสำหรับสุขภาพ เป็นช่วงที่คุณจะเหนื่อยกับงาน เครียดกับงานมาก และจะมีเกณฑ์ที่แบบว่าเหนื่อยง่ายแบ่งเวลา มาพักผ่อนทานอาหารดีๆออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกาย สดใสสดชื่น ห่างไกล จากปัญหาไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่โรคเก่ากำเริบได้นะครับรักษาร่างกายให้แข็งแรงอยู่ พักผ่อนเยอะๆเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณตอนนี้จรพักองศาอยู่พักองศาคือเดินถอยหลัง ทำให้คุณอ่อนกำลังได้ง่ายเหนื่อยง่ายและดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ ตอนนี้จรเป็นเกษตรอยู่ มีเกณฑ์ว่าโรคเก่าเนี่ย จะกลับมาเสริมมงคล อาจารย์แนะนำให้บูชาเหรียญเทวดาพระพฤหัสบดี และใช้สีผึ้งอสุรินทราหู พยัญสุริยันจันทราเป็นสิริมงคลเสริมกำลังของดวงชะตา เจรจา ติดต่อ มีคนเมตตา การงานประสบความสำเร็จชีวิตรุ่งเรือง ก็ครบถ้วนนะครับ ของคนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจโหราศิษย์ฟันธงเพื่อให้ทราบข่าวสารดีๆเช่นนี้ผมอาจารย์ชัช ศิษย์โหรฟันธงขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ